สวัสดีครับผมภูมิ ขลุ่ยไทยนะครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับการสอนเป่าขลุ่ยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนเป่าขลุ่ยเหมือนการสอนเป่าขลุ่ยออนไลน์นะครับแต่เป็นการสอนเป่าขลุ่ยที่ทุกคนหรือคนน้องม.1 โรงเรียนผมม.1 ก็จะสอนเป่าขลุ่ยอันหนึ่งที่เขาแจกมาให้เป็นขลุ่ย รีคอร์เดอร์นะครับเป็นขลุ่ยสีขาว เหมือนปี่นะครับ แต่วันนี้ผมก็จะมาสอนเป่าขลุ่ยเพราะว่ามันจะใกล้เทอม2แล้วโรงเรียนหลายโรงเรียนอาจจะสอนเป่าขลุ่ยเหมือนกันผมก็อาจจะมาสอน เป่าขลุ่ยอาจวิธีอาจจะเข้าใจง่ายๆ ครับมีการสอนเป่าเพลงหนึ่งแล้วก็ สอนการประกอบสอนไล่โน้ตนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเป่าขลุ่ยรีคอร์เดอร์นะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็ อันดับแรกนะครับขลุ่ยรีคอร์เดอร์เขาจะให้มาในซองแบบนี้ เป็นซองสีเขียวแบบนี้นะครับก็จะเป็นซองพร้อมกับโน้ตและขลุ่ยนะครับ โอเคนะครับนี่นะครับโน้ต ก็จะให้มาเป็นตารางแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมครับ ประมาณนี้นะครับเขาก็จะให้มาประมาณนี้ นะครับไล่โน้ตไล่เสียงต่างๆนะครับ โอเคนะครับแล้วก็ มาผมก็จะมาสอนการ ประกอบขลุ่ยจะมี3ท่อนท่อนบนท่อนกลางท่อนล่าง โอเคนะครับลำดับแรกนะครับ นี่คือปากนกแก้วอันนี้คือ ท่อนที่2ท่อนกลางของขลุ่ยประกอบเข้าไปอย่างนี้เลยครับให้ จะแล้วแต่นะครับว่าการใครจะเป่ายังไงสมมติว่าคนบางคนเขาถนัด คือเอาปากนกแก้วไว้ตรงกับโน้ตข้างหน้าหรือโน้ตขลุ่ยรูขลุ่ยข้างหน้า หรือบางคนเขาจะถนัดเอาปากนกแก้วไว้รูค้ำตรงกับข้างหลังนี่นะครับก็แล้วแต่บางคนถนัดนะครับผมถนัด เอาปากนกแก้วไว้เอาปากนกแก้วของขลุ่ยไว้ข้างหน้า นี่นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ประกอบเข้าไป ต่อไปท่อนนี้นะครับท่อนที่3ท่อนข้างล่าง ก็ประกอบให้ตรงกับ ท่อนข้างล่าง รูมันจะมี2รูเห็นไหมครับรูโดกับรูเรมันจะมี2รูนะครับ นี่ ต่อเข้าไป อย่างนี้ นะครับ แล้วแต่บางคนนิ้วก้อยใครยาวก็ปัดซ้ายปัดขวาได้นะครับแล้วแต่ความถนัดของแล้วแต่บางคน นะครับ โอเคต่อไปวิธีการวางมือนะครับวางมือหรือการจับขลุ่ยเอาผมจะแนะนำนะครับหลายคนมันก็ไม่ผิดกฎหรอกครับของขลุ่ยก็หลายคนก็แล้วแต่นะครับว่า จะเอาข้างไหนไว้ข้างบนข้างไหนไว้ข้างล่าง ผมแนะนำให้เอาข้างที่ถนัดไว้ข้างบน ข้างที่ไม่ถนัดไว้ข้างล่างอย่างนี้ผมถนัดข้างซ้ายก็เอาข้างซ้ายไว้ข้างบนข้างไม่ถนัดก็ไว้ข้างล่างนี่นะครับ นี่ นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปจะมาสอนการไล่โน้ตนะครับ อันดับแรกนะครับ มาทุกคน พร้อมยังครับ จับขลุ่ยพร้อมผมเลยนะครับ ใครมีขลุ่ยจับขลุ่ยพร้อมผมเลยนะครับ อันดับแรกตัวโด โดต่ำ เอานี้ครับ โดต่ำ นี่คือโดต่ำ ถ้าเกิดปิดไม่สนิทจะเป็นไงครับ อันนี้ผมสาธิตให้ดูนะครับ ต่อไปนะครับ ตัวเรต่ำครับ เร นิ้วก้อย ต่อไปเปิดนิ้วก้อย นิ้วก้อยขึ้นมา เป็นเรนะครับ นี่ครับ เร ตัวเร ต่อไปนะครับ เปิดนิ้วนางนะครับ เปิดนิ้วนาง ตัวมีนะครับ พอตามทันไหมครับ พอเข้าใจกันนะครับ ต่อไปนะครับ ตัวฟา เปิดนิ้วกลางออก เข้าใจกันนะครับ ต่อไปนะครับ นิ้วชี้ เปิดนิ้วชี้ขึ้นมา เป็นตอน ต่อไปจะเป็นนิ้วข้างบนแล้วนะครับ นิ้วข้างที่ทุกคนถนัดกันนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการเปิดนิ้วนางขึ้นมา เป็นตัวลา ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นตัวที เปิดนิ้วกลางขึ้นมา โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ ที่ไม่เหมือนกับขลุ่ยสากลหรือขลุ่ยเพียงออ คือโด โดเขาจะจับนี้ นี่นะครับ อันนี้ตัวที โดเขาจะจับนี้ นี่นะครับ โด แต่โดของคีย์สากลแล้วก็ขลุ่ยเพียงออจะจับโดนี้ ทุกคนอาจจะรู้จักกันอย่างนี้นะครับ นี่โด โดอย่างนี้ โดสูง นี่นะครับ อันดับแรกทุกคนจะฝึกขลุ่ย ทุกคนต้องรู้โน้ต 1 รู้โน้ต 2 การปิดนิ้ว 3 การไล่โน้ต การไล่โน้ต ก่อนที่จะไปเป็นเพลง ต้องไล่โน้ตให้คล่องก่อน นี่นะครับ ไล่ไปเรื่อยๆ ไล่แบบช้าๆ ทุกคนอย่างงงตัวโด โดนี้ขลุ่ยคีย์สากลก็บางทีบางเพลงมันก็จะมี แบบนี้ เช่นเพลงบอกตัวเองผมเป่าไปแล้ว เพลงบอกตัวเองนะครับ ก็จะมีโดอย่างนี้เหมือนกัน เป็นโดรีคอร์เดอร์ โอเคผมจะยังไม่สอนไปถึงขั้นเปิดปิดนิ้วแง้มนิ้วแบบ ตัวแบบเลชาร์ป E แฟตอย่างนี้ยังไม่สอนครับสำหรับน้องม.1 เขาอาจจะสอนแค่ ไล่โน้ตแล้วก็เป่าเป็นเพลงให้1เพลงนะครับ วันนี้นะครับเพลงที่ผมจะมาสอนนะครับก็คือเพลง เมาคีล่าสัตว์เป็นเพลงง่ายๆเมาคีล่าสัตว์เป็นเพลงง่ายๆนะครับเป็นโน้ตสูงแต่ไม่ได้สูงขนาดที่แบบว่าเป่าแล้วไม่ไหวนะครับ แต่โน้ตสูงมันจะยากคือมันต้องกะจังหวะลมให้ดีนะครับ ต้องกะจังหวะลมให้ดี ผมร้องไม่เป็นด้วยเพลงเมาคีล่าสัตว์นะครับแต่ผมจะไล่เป็นโน้ต ให้ฟังผมร้องไม่เป็นแต่ผมจะไล่เป็นโน้ตให้ฟังนะครับ ท่อนแรกนะครับผมเพลงเมาคีล่าสัตว์ โด เรมีโดโดเรมีโด โอเคนะครับ ประมาณแบบโดเรมีโดประมาณนี้แต่จะเป่าขลุ่ยได้ต้องท่องโน้ตได้ด้วย จำไว้นะครับข้อนี้ต้องท่องโน้ตให้ได้ด้วยครับต้องจำโน้ตให้ได้โดเรมีโด ท่องไปด้วยครับโดโดเรมีฟาซอนลาทีโดโดทีลาซอนฟามีเรโดท่องไปเรื่อยๆครับ ต่อไปนะครับ โดเรมีโดเพลงเมาคีล่าสัตว์โดเรมีโดโดเรมีโด ทันไหมครับเป่าสองรอบนะครับสองรอบโดเรมีโดสองรอบ หรือใครจะจับอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่ความถนัดแต่จับอย่างนี้ยากเวลามันจะไปตัวข้างล่างนะครับอย่างนี้ มันจะยากเพราะฉะนั้นเอานิ้วล่างฝึกนิ้วล่างไปไล่อย่างนี้ก่อน หลายคนจะมีปัญหาคือนิ้วล่างนะครับ นิ้วล่างปิดไม่สนิทบ้างเนี่ยสองนิ้วเนี้ยเรกับโด เพราะฉะนั้นทุกคนลองซ้อมนี้ไปก่อนฟามีเรโดโดเรมีฟา เนี่ยซ้อมไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็ได้เองนะครับผมก็ซ้อมอย่างนี้เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับโดเรมีโดโดเรมีโดต่อไปก็มีฟาซอน มีฟาซอน สองรอบเหมือนกันเพลงนี้จะเป่า สองรอบสองรอบโน้ตหนึ่งชุดแต่เป่าสองรอบเข้าใจไหมครับ อันนี้จะเป่าให้ดูแบบโดเรมีโดโดเรมีโดนี่คือ หนึ่งท่อน มี สองชุดโน้ตมีสองชุด ครับ ต่อไปก็ซอนลาซอนฟามีเรโดซอนลาซอนฟามีเรโด นะครับจะไปแบบช้าๆนะครับเพื่อให้น้องๆเข้าใจกันนะครับ นี่นะครับต่อไปนะครับก็ โดโดสูงโดแล้วก็ซอนซอนซอนต่ำนะครับโดซอนโด โดซอนโด แล้วแต่นะครับใครจะจับนี้ก็ได้ แต่ผมจะเวลาผมจับก็จะจับอย่างนี้มาก โด เข้าใจไหมครับเดี๋ยวผมจะเป่าให้ฟังหนึ่งรอบนะครับ ทั้งเพลงเลยหนึ่งรอบ โอเคเข้าใจกันนะครับต่อไปผมจะมาเล่นกับดนตรีเดี๋ยวผมจะทำดนตรีให้ฟังแบบสดๆเป็นดนตรีแบบไม่ได้ยากนะเป็นแค่กลองเฉยๆเป็นเพลงมาคีลักษณะแบบกลองนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเปิดนี่กันเดี๋ยวผมจะทำเพลงกับ คีย์บอร์ดคู่บารมีของผมเนี่ยครับคนนี้นะครับซื้อมายังประมาณ 2-3 สัปดาห์ได้แล้ว เสียงกลองโอเคไหมครับ น่าจะได้ยินกันอยู่นะครับ โอเคครับผมจะทำแบบ ออกแนวกลองยาวหน่อยๆนะครับจะทำแบบออกแนวกลองยาวหน่อยๆนะครับ ก็ออกแนวกลองยาวก็จะออกมันๆหน่อยครับถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเลย ประมาณนี้นะครับ ก็ใครอยาก ที่จริงดนตรีก็ทำช้าได้อีกแต่ผม เอาแบบสไตล์ของผมแล้วกันนะครับผมชอบประมาณนี้หรือจะเป็นแบบแนวไทยก็ได้ แล้วแต่นะครับ มันมี หลายแนว แต่ผมจะ ยังไม่ถึงขั้นนั้นเอาแค่ขั้นนี้ก่อน ขั้นหรือขลุ่ยรีคอร์เดอร์ วันนี้ผมก็สอนการประกอบขลุ่ยการไล่โน้ตการวางมือแล้วก็สอน1เพลงนะครับง่ายๆนะครับ ถ้าน้องๆชอบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วก็ผมก็จะมี EP 2 สำหรับการสอนเป่าขลุ่ยเพียงอขลุ่ยเพียงอผมเรียนตอนม.2 เนี่ยแหละครับขลุ่ยนี้แหละครับที่ผมทำให้ผม เริ่มชอบขลุ่ยมานะครับ ก็วันนี้นะครับเดี๋ยวขอใส่เพลงพูดไปด้วยนะครับ โอเคนะครับก็สำหรับ ขลุ่ยรีคอร์เดอร์ก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วต่อไปนะครับ EP 2นะครับก็จะเป็นขลุ่ยเพียงอนะครับสำหรับการสอนขลุ่ยเพียงอเหมือนกันไล่มืออะไรแล้วก็เพลงนะครับ สำหรับวันนี้นะครับภูมิ ขลุ่ยไทยก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ